สวัสดีครับพบกับครูอุดมสอนคณิตนะครับ วันนี้ครูจะมาสอนในเรื่องการหาค่าของตัวไม่ทราบค่าในประโยคสัญลักษณ์ แสดงการบวกและประโยคสัญลักษณ์แสดงการลบ พูดง่ายๆก็คือเราหาตัวที่หายไปนะครับในประโยคสัญลักษณ์นั่นเองครับประโยคสัญลักษณ์ก็คือประโยคที่มีตัวเลขนะครับมีสัญลักษณ์นะครับเป็นตัวกำกับไม่ต้องใช้ตัวอักษรอะไรมากมายนะครับ ทีนี้เราก็มาดูนะครับทำความเข้าใจก่อนง่ายๆนะครับ ครูจะให้ ดูนะครับ ครูจะเขียนประโยคสัญลักษณ์นะครับง่ายๆนะครับ2บวก3เท่ากับเท่าไหร่ครับ เท่ากับ5ใช่ไหมครับ ทีนี้เราเห็นประโยคสัญลักษณ์แบบนี้เนี่ย2บวก3เท่ากับ5แล้วนะครับนักเรียนลองดูนะครับ ค่อยๆดูแล้วก็คิดตามนะครับนักเรียนจะเข้าใจได้ง่ายขึ้นนะครับครูจะใช้เลขในหลักหน่วยก่อนนะครับทีนี้ถ้าเกิดครู จะ ให้นักเรียนนะครับ หาตัวนี้ นะครับตัวที่เราไม่ทราบค่านะครับ บวก3เท่ากับ5ลักษณะเป็นแบบนี้นะครับ ทีนี้เราก็ลองย้อนกลับขึ้นไปดูด้านบนนะครับที่ครูเขียนไว้ นะครับเราก็จะเห็นลักษณะแบบนี้ว่า ตัวที่หายไปตรงนี้น่าจะเป็นเลขอะไรนะครับ ใช่ครับน่าจะเป็นเลข2นะครับทำไมถึงเป็นเลข2นะครับวิธีคิดเราก็คิดได้ง่ายๆเลยนะครับถ้าสมมุติว่าเราไม่รู้ว่า ตัวนี้เนี่ยมันจะเป็นมายังไงนะครับนะเราไม่รู้ว่าตัวนี้เป็นมายังไง นะครับ เราเห็นแต่แบบนี้ เห็นไหมครับ ปั๊บบางนิดนึงนะครับเราเห็นแต่แบบนี้นะครับ นะ เดี๋ยวยังไม่ค่อยนี่นะครับยังไม่ค่อยชัดเดี๋ยวผมปิดงี้ปึ๊บ ถ้าเกิดเป็นแบบนี้นะครับ เราจะหาได้ยังไงนะครับ วิธีการนะครับให้นักเรียนนะครับให้นักเรียน นะครับนำเลข5ตัวนี้นะครับ นะเลข5ตัวนี้นะครับ เอามาเขียนนะครับ5ตัวนี้นะครับ ครูชี้มาละนะครับปึ๊บนี่ เอามาทำอะไรครับ ความสัมพันธ์ของการบวกและการลบเนี่ยสองตัวนี้นะครับนะจะมีความสัมพันธ์กันอยู่นะครับนักเรียนลองสังเกตนะครูก็เอาเลข5ตัวนี้มานะครับ เอามา ทำอะไรครับ เอามาลบครับ นี่ครูข้ามฟากมาละเอามาลบ ลบกับอะไรลบกับ3ครับดึง3ลงมาครับ นะตอนนี้คือเราต้องการหาตัวที่หายไปตัวนี้นะครับ คืออะไรนะครับวิธีการนะครับตามนี้เลยนะครับ เอา5มาครับ นะ ลบ นะเปลี่ยนบวกตัวนี้เป็นลบไปเลยแล้วก็3เป็นตัวเดิมนะครับทีนี้เราก็จะหาคำตอบได้เลยนะครับ5ลบ3เหลือเท่าไหร่นะครับ เหลือ2ครับ เห็นไหมครับฉะนั้นตัวที่ หายไปตัวนี้ก็คือเลข2ครับ นะครับนี่คือวิธีคิดง่ายๆนะเคนลองดูเอาเฉลยดูซิถูกหรือเปล่า ยกมาแล้วปุ๊บนะครับ นี่ไงครับ นะ ตัวที่หายไปก็คือเลข2ครับนี่คือวิธีคิดนะครับ ต่อเนื่องต่อไปเลยนะครับทีนี้ครูให้มาอีกนะครับครูให้มาอีก สัมพันธ์กับเมื่อกี้นะครับสัมพันธ์กับเมื่อกี้ ทีนี้ตัวที่มีอยู่ก็เป็นเลข2นะครับ บวก กับตัวนี้ที่หายไปครับ เท่ากับ5นักเรียนคุณจะทำยังไงครับแบบนี้ ใช่ครับใช้หลักการเดิมเลยนะครับใช้หลักการเดิมเลยเราก็เอา5มาครับเอา5มา ทีนี้ เปลี่ยนอะไรนะครับ5ตัวนี้นะครับเปลี่ยนบวกเป็นลบ ลบกับอะไรครับเมื่อกี้เราไม่รู้แล้วครับเมื่อกี้เราเป็น3ไงมันมี3อยู่ใช่ไหมครับมันมี3อยู่แล้วก็มา3แต่ทีนี้ไอ้ตัวนี้มันมี2อยู่ เราก็เอาตัว2ตัวนี้แหละครับเลข2ตัวนี้แหละครับมา5ลบ2ก็เหลือเท่าไหร่ครับ เหลือ3ครับ ฉะนั้นตัวที่หายไปก็คือเลขอะไรครับ เลข3นั่นเองครับ นี่คือความสัมพันธ์เห็นไหมครับของการบวกและการลบฉะนั้นถ้าเราบวกได้นะครับตัวที่มันหายไปอยู่ตรงไหนเราก็สามารถที่จะหาได้นะครับด้วยการลบเอาตัวเลขที่มากกว่ามาตั้งนะครับแล้วลบด้วยตัวที่มีอยู่ครับเราจะได้ตัวที่หายไปครับก็คือตัวที่เราไม่ทราบค่านั่นเองครับเดี๋ยว เราลองไปดู โจทย์ที่มันยากกว่านี้นะครับ เรามาดูโจทย์ที่ครูบอกว่ายากขึ้นนะครับก็คือยากขึ้นตรงนี้ก็เหมาะกับนักเรียนนะครับที่ มีการบวกหรือการลบนะครับที่มีค่าไม่เกิน 100,000 แค่นั้นเองนะครับ เรามาดูนะครับ ตัวอย่างข้อที่1เลยนะครับเราดูความสัมพันธ์จากตัวอย่างที่เขาให้มาแบบนี้นะครับแล้วก็คิดถึงที่ครูได้สอนพวกเราไป เลข1หลักง่ายๆเมื่อกี้นะครับหลักหน่วยเมื่อกี้นะครับทีนี้เราลองมาดูที่เขาให้มานะครับ ข้อ1โอ้โหเขาให้สี่เหลี่ยมเรามาเลยครับนะหายไปเลยตัวแรกหายไปเลยบวกกับ 8,012 ครับ เท่ากับ 9,889 นะครับทีนี้พอเราเห็นแบบนี้แล้ววิธีการนะครับเราก็เอาตัวที่มากกว่าตรงนี้ก็คือตัวที่อยู่หลังเท่ากับนะครับมาเขียน 9,889 เมื่อกี้ครูบอกว่าพอถึงแบบนี้เราเปลี่ยนจากบวกเป็นอะไรนะครับเป็นลบนะครับ ลบกับตัวที่มีอยู่ก็คือ 8,012 เท่ากับ อะไรไม่รู้แล้วครับที่หายไปเนี่ยนะครับเราก็ต้องไป คิดต่อนะครับฉะนั้นพอคิดต่อเนี่ยวิธีคิดต่อไปเราก็ลองไปคิดนะครับเราก็เอาไปคิดเลยแต่ตอนนี้ครูขอเขียนลอกลักษณะตามนี้มาก่อนนะครับ 9,889 ลบกับ 8,012 นะครับเท่ากับเท่าไหร่เราจะหาตัวนี้นะครับเราจะหาตัวนี้นะครับ เราครูเขียนตรงนี้เลยนะโอเคเห็นชัดนะครับ เขียนไปเลย 9,889 ลบกับเท่าไหร่นะครับ 8,012 อ๋อ ลบง่ายๆนะครับ9 ลบ 2 ก็เหลือ 7 นะครับ8 ลบ 1 ก็เหลือ 7 นะครับ8 ลบ 0 ก็เหลือ 8 9 ลบ 8 ก็เหลือ 1อ้าวเราได้คำตอบแล้วนะครับตรงนี้ ก็คือ 1,877 นะครับอย่างนี้ เราได้แล้วนะครับเราได้แล้วคือคำตอบที่จะต้องเติมลงในสี่เหลี่ยมตัวที่หายไปนั่นเองนะครับ แต่ถ้าจะให้เขียนให้ตามเขานะครับตามตัวอย่างก็ไม่ยากครับเราก็ มาเขียนได้เลยนะครับตัวที่หายไปที่จะต้องเติมในสี่เหลี่ยมก็คือ 1,877 นะครับ เราใส่สี่เหลี่ยมไปเลยก็ได้นะครับ ขออนุญาตนะครับขีดไปตรงนี้ได้เลยนะครับบวกกับ 8,012 เท่ากับ 9,889 นะครับ ได้แล้วนะครับ 1,000 เขียนเป็นตัวเลขไทย 177 นะครับ ได้แล้วครับนี่คือตัวอย่างวิธีการคิดนะครับถ้านักเรียนงงนะครับไม่ต้องงงอะไรมากนะครับตรงนี้เราก็แค่ทำตามขั้นตอนที่เขาให้มาตัวอย่างที่เขาให้มาแค่นั้นเองนะครับแต่ถ้า เราจะต้องนำไปใช้จริงๆนักเรียนก็คิดเหมือนกับที่ครูสอนพวกเราไปเมื่อสักครู่นะครับเลขง่ายๆแบบนั้นนะครับ นะหวังว่านักเรียนจะเข้าใจนะครับถ้ายังไม่เข้าใจอะไรยังไงนะครับนักเรียนสามารถย้อนกลับมาดูได้นะครับครูจะลงไว้ในช่องครูอุดมสอนคณิตนะครับเพื่อให้นักเรียนได้มีโอกาสได้ย้อนกลับมาดูเรื่อยๆนะครับนะเพื่อให้เข้าใจได้มากขึ้นนะครับสำหรับวันนี้ ครูก็ต้องกล่าวคำว่าสวัสดีครับ